มื้อนี้มีคนหัวหน้าตัวใหม่เราบอกสู ระวังมีดระวังมีด
ถือมีดไว้ขี่พอดีถือน้ำแข็ง
ผู้ใดพาถือสาขาหนู ขอให้ถือลงแบบนี้ค่ะ
ที่จริงเอามาอันเดียวก็ได้เด้ มีดนะ ก็จะไปต้องหยิบมาสามอันเลยเด้
พูดละอันเลยเร็ว เร็วเร็ว
ให้ดีๆงานหลายอย่า ให้มันถือเจ้าของเด้องานหลายเด้อ ตอนนี้ก็ ร้านเราก็ใกล้จะ โอ้ จักสีบาจังใดเนาะ ไม่รู้ว่าจะพูดว่ายังไง คนโทรมาเยอะมากจะมาร้านเยอะมากพรุ่งนี้ คนจะมาร้านเยอะมาก บอสบิ๊กผู้ใหญ่ไฟแดงเปิด บาร์โฮสแห่งแรกภาคอีสาน ยิ่งใหญ่อลังการ ไม่มีเวลาอ่านดามงดราม่าใครดราม่าอะไรไม่รู้เรื่องหรอกผมทำงาน ผมหาตังค์ช่วงนี้ผม เอาไว้ส่งเสียเลี้ยงลูกเต้าเด้าด่า มุกไข่หาตังค์นี่พี่น้องมุกไข่บ่ได้ ดามงดราม่าน้ำไผ่ดิ นี่ มุกไข่สิเปิดร้านมื้ออื่นสิเปิดร้านทดลองระบบเด้พี่น้อง สิเปิดร้าน ทดลองระบบแล้ว ผมมีเวลามาสำเร็จเปลี่ยนเด้พี่น้อง นัตตี้บอกเพื่อนเปิดไฟตรงบอกพี่หนุ่มเปิดไฟกำแพงให้หน่อย บอกพี่หนุ่มเปิดไฟกำแพงให้หน่อย ไม่มีเวลามาสำลีปีเปียด นะครับสำลีปีเปียด เพราะว่าร้านเราพรุ่งนี้จะเปิดและมีคนโทรมาเยอะมากวันนี้แบบว่าจะมาแบบ แต่ร้านเราคือบอกว่าพรุ่งนี้ใครมาก็ได้ ผมก็ให้เราฟรีพลขวดไหม แสงโสมพลขวดไหมพี่น้อง ฟรีแสงโสมแม่ไพสิบมาเนาะ ฟรีแสงโสมแหมพี่น้องเอ้ย อันนี้มุมข้างนอกนั่งชิลได้ มุมข้างนอกนั่งแบบว่า กินลมชมวิว มุมข้างนอกเปิดระบานาตี้เอาซะละ บรรยากาศได้อยู่นะแม่ข้างนอกนะ อันนี้ทางเข่าพี่น้อง อ๋อโอเค
ข้างหน้าเปิดหมดแล้วมีแค่นี้
อ๋อโอเคมึงถือไปดีๆ เฮ้ยเกิดไม่ถือกูเมื่อกี้เนี่ยกระไร บักเปียรถเอ้ย อันนี้เป็นภายในนะครับ ภายในสู่ภายนอก ใกล้แล้วนะครับใกล้จะเป็นความจริงแล้วกับฟินคลับพี่น้อง เปิดกันนะเปิดแม่แม่กันนะพี่หนุ่มโชว์ดูแม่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 ดู VIP นะครับ VIP
กี่แก้วคะ
50แก้วใช่ค่ะเพราะมัน5ชั้นใช่ไหมคะถูกต้องค่ะ อันนี้คือร้านฟินคลับฟินใจนะครับบอกเลยว่า อะไรนะ กายไปเลย20 บาทไปเลย เข้าต่อให้เพิ่นขึ้นบ่ ติดหนีบ่ เอาให้ไปเลย20 บาทได้บ่ ผมมีเหรียญมันหรือมีบ่ อันนี้เจแล้วมีอยู่นั่น โกกีแฟนเขารวยอยู่ หล่อรวยหน้าตาดี นี่นะครับ บอกแฟนมาช่วยงานเร็วๆ ไลฟ์สด ไม่บอกแฟนมาขับมาเจตี้ให้โกกีนั่งเร็ว รถประจำตำแหน่ง
รู้ไหมทุกวันนี้น่ะจะไปคุยงานอะไรต้องรอเพื่อนว่างก่อนนะคะเพราะว่ากัน
ตัววีครับพี่น้องอันนี้ตัว VIP อันนี้ตัว VIP เด้อ ตัว VIP นะครับอันนี้จะเป็นตัว V สำหรับใครที่มา
เทสมาม่านะคะ
ใกล้แล้วค่ะอันนี้ตัว VIP นะครับตัว VIP รู้ป่ะพี่น้องรู้ป่ะ รู้ไหม มาม่าเตรียมตัวนะคะมีเหลือกันแค่3ชีวิตนะคะ ผู้จัดการ
อีกชีวิตหนึ่งไปอะไรนะ
กิน M100 เจอะไรหน่อยไหมหน้าตาที่มันไปหมดแล้ว
ก็9 โมงเช้า8 โมงเช้าอ่ะ
เหมือนกันเหมือนกัน
วิตามินซีแบบเม็ดฟูบอก
บีล็อกค่าไหมล่ะพี่เดี่ยวมีบีล็อกค่าไหม เอาให้นั่งกินนะน่าจะเป็น
น่าจะเป็นโรคสิ
ซีเยอรมัน
สร้างมิสซี่เยอรมัน อันนี้โต๊ะวีอันนี้จะเป็นโต๊ะวีนะครับพี่น้องโต๊ะวีก็ พรุ่งนี้โต๊ะเต็มแล้วนะครับโต๊ะบีเต็มแล้วแต่ว่าโต๊ะยืนอ่ะ walk in มาเลย โต๊ะยืนพี่น้องอยากมากก็คือ walk in มาเลยนะครับพี่น้องชาวขอนแก่นเราก็ walk in เข้ามาเลยไม่ได้มีให้จองอะไรครับเพราะว่าเป็นการทดลองเปิดร้านเป็นการทดลองเปิดร้านเป็นโต๊ะวีเป็นช่องเป็นช่องมันจะเป็นช่องเป็นช่องแบบนี้เลยนะครับ มันจะเป็นช่องเป็นช่องจะสีเลยพี่น้อง อันนี้อีกมุมหนึ่งนะครับเป็นมุมโต๊ะวีอีกเหมือนกันนะครับเช่นกันตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นมุมช่องเป็นช่องอย่างนี้เลยนะครับโต๊ะวีนี่คือสำหรับ FC อยากนั่งแบบ privacy เรียกน้องๆนั่งนั่งมุมนี้ใช่ปะนั่งแบบ นั่งตรงนี้ ตรง private ตรงนี้ก็เรียก น้องคนนั้นมานั่งนี้คนหล่อดาราหน้าตาดี <laughs> ชีวิตเขาคือโยงสี่เขาคือมาโยงสี่ เขาคือมาอยู่ยังสี่สันดอกเขาคือมาเฮ็ดแตงสี่สันเด อันนี้ก็เป็นโต๊ะวีมุมอีกมุมหนึ่งแบบหรูสุดๆเลย พรีเมียมสุดๆเลย เอออันนี้คือพรีเมียมสุดๆเลย ครับโซฟาผมบอกเลยว่าเอาแบบอย่างดี เลือกแบบอย่างดีกำมะหยี่อย่างดีนะครับ แล้วก็จะมี มุมดีเจดีเจนะครับตรงนี้นะครับ อันนี้มุมดีเจดีเจบอกเลยว่ากล้ามใหญ่หน้าตาดีใช่ไหมวะ ใช่ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะ walk in เข้ามาเลย แต่ว่าคนจะมาจาก ต่างจังหวัดเยอะอยู่นะ มาทดลองเปิด แต่ว่าขอร้องว่าใครจะมา congratulation อะไร ใครจะมา congratulation เชิญเช่นอะไรนะขอวันที่1ใครจะมามอบดอกไม้ชอบมอบกระเช้าพรุ่งนี้อย่าเพิ่งเอามานะไม่มีเอาบอกตรงว่าไม่มีเวลารับเพราะว่ารับจริงๆวันที่1นะครับพี่น้องรับอีดีนะคือวันที่1นะครับ วันที่1ขออนุญาตใช้แว่นตานะครับเพราะว่าตามัน แร่ไม่ได้นอน ถ้าเราจะเปิดรับจริงๆอ่ะคือวันที่1รับแบบดอกไม้ อยากมาแสดงความยินดี อยากมา ร่วมแสดงความยินดีกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ กับร้านฟินคลับนะครับ ผมเป็นผับแห่งใหม่ของภาคอีสานขอนแก่นบ้านเรานะครับ แล้วก็อันนี้เป็น แคชเชียร์กำลัง หัดกันอยู่นะครับ นี่แหละ11 นิ้วจะพารวย11 นิ้วพันล้านจะ กดเงินร้อยเป็นเงินล้าน ไหนดูซิ
อันนี้ L หรือ I L L
นี่ น้ำตาลจะกดเงินร้อยให้เป็นเงินล้าน กดไปกดมา เออ อันนี้ระบบแคชเชียร์นะครับ ระบบบาร์นะครับ ระบบบาร์ อันนี้เลยนะครับ ฟินครับ ใครมาขอนแก่นผ่านขอนแก่นเรียนเชิญ Welcome to อุดรธานีเอ้ย Welcome to ขอนแก่นนะครับ นี่เลย อันนี้เป็นห้องครัวพ่อครัวนะครับ200 ดาว พ่อครัว200 ดาวบอกเลยว่า กินแล้วกลับมาอีกแน่นอน รสชาติความสะอาดบ่ต้องห่วงพี่น้อง